ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลของเจ้า Triumph Street Triple R รุ่นใหม่โฉมปี 2020 ที่ก่อนหน้านี้ครับเราได้เคยนำเสนอไปว่าทาง Triumph Motorcycle ประเทศไทย ประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเลือกที่จะวางจำหน่ายมันในบ้านเราด้วย หลังจากที่ทำตลาดแค่เฉพาะรุ่นท็อปนั่นก็คือรุ่น RS เพียงอย่างเดียวมาหลายปี โดยหากให้เทียบกันนะครับเจ้า Street Triple R คันนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับตัว RS ที่ถูกทอนสเปคออกไปหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ TFT LCD ที่ถูกเปลี่ยนกลับไปให้เป็นแบบกึ่งดิจิตอลผสมกับอนาล็อกชุดระบบกันสะเทือนหลังที่ไม่ได้เป็นของ Öhlins แต่เป็นของ Showa ไปจนถึงตัวคาลิปเปอร์เบรกด้านหน้าที่แม้จะยังคงเป็นของ Brembo แบรนด์เดิม แต่ก็เป็นแบบ Axial Mount 4 pot ไม่ใช่ Radial Mount 4 pot รุ่น Stylema ที่นิยมใช้ใน Superbike รุ่นท็อปหลายๆ รุ่น แน่นอนครับว่าในส่วนของเครื่องยนต์เอง แม้จะยังคงเป็นบล็อก 3 สูบเรียง พิกัดรวม 765 ซีซีเหมือนกัน แต่ในตัว R นั้นจะมีการปรับจูนและกำหนดสเปคเครื่องยนต์ใหม่ ให้มีรอบที่จัดจ้านน้อยลงกว่าเดิม จนมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 116 แรงม้า PS ไม่ใช่ 125 PS ทว่าอย่างน้อยครับ ทาง Triumph ก็ได้มีการติดตั้งระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทางขึ้นลงมาให้กับตัว Street Triple R คันนี้ด้วย เพื่อให้รับกับชุดคันเร่งไฟฟ้า และระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่มีความเหนือชั้นมากขึ้นจาก Street Triple R โฉมก่อน โดยสำหรับราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ 2020 Triumph Street Triple R 765 คันนี้ ก็จะอยู่ที่ 410,000 บาทถ้วน โดยถ้าหากเพื่อนๆ คนไหนสนใจแล้วก็สามารถเดินทางไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางดีลเลอร์ Triumph ทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ